Hey, I love you. เคยไหมคะที่ลูกๆเราเวลามีเรื่องอะไรเนี่ย ลูกๆเขาไม่ชอบใจแล้วเขาตะโกนกลับมาว่า I ใช้ the word H นะคะ Mom I you mom ทีเนี้ย ก็แนวทางในการแนะนำนะคะว่าเราจะเลี้ยงเขายังไงให้เขาเป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวาน เราก็ไม่ตะโกนกลับนะคะแพมก็จะใช้วิธีดึงเขามากอดแล้วก็บอกว่า "Hey, I love you so much นะ I love you so much. Why you say that word? What do you mean? You really mean it?" อ๋อก็คือลูกหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ ลูกไม่รักแม่จริงๆเหรอคะ หรือว่า ลูกไปได้ยินมาจากที่ไหน เราก็อธิบายให้เขาฟังว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีนะ เวลาเราจะพูดเนี่ย เราต้อง พูดแต่เรื่องที่เรารักกัน เพราะว่าในครอบครัวเนี่ยมีแต่ความรัก แล้วก็เราจะส่งแบ่งปันความรักให้กับคนอื่น ใช่ไหมครับ Hey Eli ธันวา Can you say you love mommy?
I love mommy.
Oh, thank you. How about Emily? Emily, can you say you love mommy? Oh, thank you. Can you say again, love you, mommy?
Love you, Mom.
Aw, Eli, can you say you love Emily? โอ้ไม่โยนใส่มามีนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ๆพ่อๆนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่เข้าใจค่ะว่าเรามีภาระหลายอย่างที่ต้องทำบางทีก็เหนื่อยก็หงุดหงิดเนาะเวลาลูกตะโกนใส่เนี่ยบางทีมันก็อยากตะโกนกลับใส่จริงๆนะ <laughs> แพมก็เป็นค่ะ แต่ก็พยายามสูดลมหายใจลึกๆ แล้วก็บอกว่าทำไมล่ะ ฉันรักคุณมากนะ เนี่ยเราก็พูดกับลูกๆไปยังไงก็โชคดีนะคะ คุณแม่ๆสวัสดีค่ะ